พี่น้องพี่น้องบอสบิ๊กเดือด ตอนแรกก็ออกมาชี้แจงเรื่องดราม่าเรื่องเหยียบทุเรียนเรื่องบ่ได้ไปงานลูกทุ่งสแควนี่ล่ะ แต่ว่ามีแม่แม่ FC มาคอมเมนต์อยู่ในไลฟ์สดเลาเรื่องมีคนถ่ายคลิปหรือไลฟ์สดน้องนาริตะแล้วมีภาพบ่ดีออกมา ไปฟังบอสบิ๊กเลาเดือดบักอย่างคักเลยพี่น้องเอ้ยแม่นความเลาเดะ มันพลาดดู๋แล้วก็ปล่อยมันพลาดอีก ลูกไผไผก็รักเนาะพี่น้องเนาะ ไปฟังคลิปกันเลยจ้า
เดี๋ยวจะมาบอกนะครับ ซึ่งจริงๆงานเนี้ย ตอนแรกอ่ะผมรับสารมาว่าเล่นประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงบ่ายสองอะไรอย่างนี้เนาะผมก็เลยจองตั๋วเครื่องบินกลับ ผมก็เลยจองตั๋วเครื่องบินกลับขอนแก่นเพราะผมมีงานประชุมผมมีสรุปงานประชุมแล้วก็มีติดงานต่างๆผมก็เลยไม่ได้ไปวันนี้เหตุผลคือจริงๆแล้วงานวันนี้คิวของผมขึ้นประมาณเที่ยงหรือบ่ายโมงประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับซึ่งผมไม่ได้ก็ไม่ได้อะไรก็เลยจองตั๋วบินกลับ6 โมงเนี่ยอีกสักครู่ขึ้นเครื่องแล้วนะครับแล้วซึ่งเวลามาปรับเปลี่ยนใหม่ล่าสุดเมื่อวานนี้เขามาปรับเปลี่ยนเวลาใหม่เมื่อวานนี้ล่าสุดเลยนะครับปรับเป็น5 โมงกว่าๆถึง6 โมงกว่าๆอะไรเงี้ยซึ่งผมไปไม่ได้อันนี้ผมต้องกราบขออภัย FC ด้วยที่มารอเจอผมหลายคนที่อนุสาวรีย์ชัยนะครับต้องกราบขอโทษจริงๆเพราะบางคนมารอ FC มารอกันหลายคนเลยได้ยินข่าวว่าอย่างนั้นนะเรียก FC มารอเยอะมาก ตอนนี้อยู่สนามบินดอนเมือง อยู่ดอนเมือง International Airport ครับใช่ปะบันเนียน FC เหมือนกับทักมาเอ้าไหนบอกว่าจะมาทำไมโกหกกันทั้งนั้นสินะข่อยก็เลยว่าเดี๋ยวเขาจะมาไลฟ์สดชี้แจงจริงๆงานวันนี้ทุกมันต้องเล่นประมาณเที่ยงแล้วผมต้องเสร็จประมาณบ่ายโมงขนาดงานรับรางวัลเมฆลาน่ะหมอลำยอดนิยมน่ะได้อันดับหนึ่งนะพี่น้องได้อันดับหนึ่งของรางวัลเมฆลาผมยังไม่ได้ไปเลยเพราะว่าผมมีภาระผมทุกอย่างผมบุ๊กแล้วไงคือเหมือนรางวัลเพิ่งประกาศเหมือนงานอันนี้ก็เพิ่งเลื่อนแต่ผมมีคิวของผมอยู่แล้วอ่ะ6 โมงฮะเรียกหรอเดี๋ยวก็เลยมีน้องลีโอไปวันนี้งานอนุสาวรีย์ชัยเนาะลีโอ ซีแกรม ชินจัง ยูริไปปกติแต่บอสบิ๊กไม่ได้ไปแต่ว่าในโปสเตอร์งานอ่ะบอสบิ๊กน่ะรูปใหญ่กว่าเพื่อน แล้วทีนี้มันก็เลยประมาณว่าทำไมถึงไม่มาก็เลยชี้แจงเนี่ยว่าเวลามันปรับเปลี่ยนอัตโนมัติ FC ไม่งงเนาะไม่งงเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วผมต้องเล่นบ่ายโมงแต่ว่าเพิ่นปรับเปลี่ยนเวลาใหม่เพิ่นไปเลื่อนเวลาผู้อื่นมาอะไรอย่างเงี้ยพี่น้องเราคอยมันก็พี่เขาเลยไม่ได้ไปเหตุผลที่เขาไม่ได้ไปคือ เพราะว่าคอยบิน6 โมงแลงถ้าเกิดเขาไปงานนั้นอ่ะคอยจะต้องเสียตั๋วเครื่องบินแล้วก็ต้องผิดนัดทั้งอยู่ ขอนแก่น มื้อนี้นัดคู่ชาติไว้สรุปเรื่องโชว์เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องต่างๆที่ต้องชำระที่ต้องจัดแจงให้มันเสร็จไม่งั้นมันจะล่าช้าผมก็เลยทิ้งงานทางนู้นไม่ได้ งานทางขอนแก่น เสียดายอดเจอเลยแต่ว่าสี่หนุ่มก็เลิศนะวันนี้โกกิน้องโกกิไปรับรางวัลเมขลาหมอลำยอดนิยมคณะโตเกียวมิวสิกโกกิไปรับแทนพี่น้อง ไปกับ มีไปกับเขานั่นแหละพี่ตามนั่นแหละ ออกจากงานคอนเสิร์ตลูกสแควร์ น้องโตเกียวไลฟ์สด อ๋อ พ่อเห็นดราม่าเหยียบทุเรียนยัง จริงๆแล้วผมมองว่ามันจะมีดราม่าอยู่แล้วรู้ตั้งแต่แรกแล้ว แต่ว่าคลิปแล้วก็ประมาณ10 จะ 10 ล้านวิวนะ คลิปเหยียบทุเรียน เราไม่ได้ใช้คำว่าเหยียบทุเรียนสิเราเรียกว่างอยทุเรียน งอยทุเรียน ถ้าคนที่ไม่ล้าหลังถ้าคนที่ไม่ ตอกซอกจะเข้าใจว่า challenge นี้คืออะไรโด่งดังมากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นลิปสติกที่เขาระดับโลกอ่ะเขายังเหยียบมาแล้ว ถูกไหมเขาเลิศกว่านี้ มันมีอะไรที่เลิศกว่าทุเรียนที่เขาเหยียบมาแล้วว่าแล้วเราอย่าคิดอะไรมากเพราะว่า เหมือนลิปสติกชื่อดังระดับโลกเขาก็มาทำเป็นรองเท้าก็เป็นส้นรองเท้าได้เลย ลิปสติกยังมาทำเป็นส้นรองเท้าได้เลย เพราะมันเป็นไวรัลมันเป็น challenge ที่คนทันสมัยคนอินฟลูเอนเซอร์บางคนเขาก็นิยมทำกันและมันก็เป็น กระแสตอนนี้อยู่ ถามว่าคลิปที่ผมไปงอยคนภาคกลางว่าไงงอย งอยงอยแปลว่าอะไรภาคกลางเผื่อวันนี้คนไทยฟังอยู่ เกาะเหรอค้าง งอยน่ะนั่นแหละงอย คิดใครไปงอยน่ะ ทุเรียนผมก็ซื้อมาเองแหม แล้วผมก็กินเองแหมเหยียบแล้วกินไหมก็กินนะ ของชอบของเราอยู่แล้วทุเรียนของชอบของเราอยู่แล้วดราม่าส่วนน้อยแต่ชาวบ้านเขาชอบกันมันสนุกนะ เสียดายชื่อเลยเสียดายรายการรางวัล ไม่ได้มาอารับอ๋อน้องกุกิไปรับแล้วเหมือนกันนั่นกันเหมือนกัน แล้วผมถามหน่อยว่าทุเรียนมีใครกล้าเหยียบ ทำไมถึงไม่กล้าเหยียบล่ะไม่ใช่เพราะมันมาศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรนะเพราะมันหนามมันแหลม เหยียบมั้งค้างแปลว่าเหยียบงอยแปลว่าเหยียบ ลอย รางวัลใหญ่ทำไมบอสไม่ไปรับเองคะ บอกเราที่ร้อยแล้วว่า คือต่อให้รางวัลใหญ่แค่ไหนเรามีนัดแล้วไง รางวัลมันมาที่หลังที่ผมนัด คือมันเพิ่งมาเพิ่งผมมาเมื่อวานก่อนแล้วผมมีนัดแล้วนัดล่วงหน้าแล้ว งอยไปว่าอยู่บนอยู่บน พูดถึงรางวัลไม่ขลาก่อนทำไมถึงไม่ไปรับเองรางวัลใหญ่ขนาดนี้ คือต่อให้เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากอ่ะผมก็ต้องไปตาม งานที่มันสำคัญกว่ามันมีอยู่ ชื่อเสียงก็ได้รับก็รับไปก็น้องสาวผมก็ถือว่าบุคคลสำคัญเหมือนกันก็ไปรับแทนเหมือนกัน ทีเนี้ย ก็เลยให้โกกิไปรับแล้วก็ผู้ติดตามไปถ่ายคลิปวิดีโอ ใช่เราซื้อมากินเอง ไม่มีดราม่าหรอกส่วนมากมีแต่ FC เราเองที่ดราม่ากันเองคนอื่นเขาก็ไม่เห็นเป็นไรเขาก็เห็นเขากันแชร์กันว่าสั่น
กลัวเป็นห่วงกลัวโดนดราม่ากลัวแบบ จับไปโยง
หลงบอสขออนุญาตเขิน เอา แล้วที่ไปตากข้าวที่ถนนล่ะที่เหยียบกันล่ะยังไงนี่รถก็เหยียบนะเอาตีนเหยียบเดินไม่กวาดไปกวาดข้าวบนถนนทำทำไม ไม่ได้นะข้าวคนกินทั้งโลกห้ามทำนะอย่างนั้น แต่จะว่าดูที่เจตนา ไม่อีพวกรอซ้ำเติมแหม แต่ว่าดราม่ามันกินทำไม่ได้ไง มันกินทำไมดอกเหยียบทุเรียนแต่มันกินทำอะไรหรอกเพราะว่าฉันซื้อมาเองเงินกับเงินฉัน FC บอกเลยว่าไม่ใช่ว่าฉันไปขอเขากินแล้วมาทำแบบนี้ซื้อกินจ้า แล้วเปลือกมันกินไม่ได้จ้า เธอ ถึงมันกินถึงฉันเหยียบน่ะเปลือกมันกินได้บ่ถ้าจะต้มกินบ่ถ้าต้มไม่กิน ฟังก็ไม่เข้าใจเขาก็บอกอยู่เพราะอะไรถึงไม่ได้รับใช่ ผมมีนัดสำคัญที่สุดเกี่ยวกับองค์กร นี่แหละก็เกี่ยวข้องที่มัน ที่รางวัลก็ยิ่งใหญ่นะ แต่ว่างานที่ผมต้องไปทำน่ะ มันสำคัญกับทุกคนที่คำว่าโตเกียวมิวสิกเลย งานอะไรล่ะหนึ่งงานพวกสรุปงานโชว์ ราคาโชว์ครูโชว์ตารางการทำงานแผนทุกอย่างถ้าเลื่อนถ้าวันนี้ไม่ได้ไปเนี่ย ทุกอย่างจะขยับไปหมดเลยมึงจะจมมาเอ้าทำไมงานแย่จังเอาก็ผมจะไม่ทำอื่นแทนงานนี้สินะ เหยียบข้าวก็เหยียบเปลือกเหยียบทุเรียนก็เหยียบเปลือกถูกต้องจ้า หรือจะเปลี่ยนจากงอยทุเรียนไปเป็นดึกทุเรียนจากคนดราม่าดีคะดึกทุเรียนไปเลยค่ะโยนไปเลยค่ะ ทุเรียนฉันแหมเธองงไหมเหมือนฉันซื้อไอโฟนมาแล้วฉันจะเบิ่งหนังฉันจะเบิ่งหนังโปกเลยแต่ว่าไอโฟนฉัน ทุเรียนฉันจะทุเรียนแปรรูปฉันจะแปลเป็น นึ่งทุเรียน ทำเอาทุเรียนมาเป็นหลังคาบ้าน นั่นแปลว่าเงินทรัพย์สินมันกลายเป็นทรัพย์สินของเราแล้ว เนอะบอกเราไม่ไปนั่งด่าว่าทุเรียนไม่ดีทุเรียนไม่แซ่บทุเรียนไม่เลิศ มันเลิศนั่นแหละค่ะถึงเอามาทำคอนเทนต์มันเลิศ มันเลิศ ถ้าไม่เลิศนะหน้าเขาไม่อยากจะมอง ชื่อยังไม่อ่านเอ่ยชื่อก็ยังไม่อยากเอ่ยถึงเลยขี้เดียดขี้เรียด <laughs> ถูกไหม ถ้าเราสั่งใครเนี่ยหน้าเขาอยากเห็นแค่นั้นแหละ แต่ทุเรียนเนี่ยเราชอบกินเรามาทำสนุกสนุกแต่ว่าคนดูกี่ล้านเราไม่รู้ 7-8 ล้านแล้วดังมากตอนนี้คลิปที่ทุเรียนดังมาก <laughs> ก็บอกแล้วไงเป็นอินฟูห้ามตกแถว เนี่ยพวกคุณชื่นชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไงฉัน ไม่มีทางตกแถวอยู่แล้วเพราะว่าฉันต้องมีกระแสตลอดเวลาอยู่แล้วกระแสคืออาชีพฉัน <laughs> ไม่เข้าใจอินเทรนด์โลกเลยอ่ะทำไมต้องแบบช้ามากขนาดนี้ ฝรั่งซีเล็บทั่วโลกเขาเอาหม้อแหกแต่กระโปรงมาเหยียบ เอากระทะมาเหยียบส้นสูงเหยียบเลยค่ะอันนี้ยังให้เกียรตินะคะถอดรองเท้าอยากโชว์ความ fierce ตีนก็คือขาก็จ้งเหมือนคืนนอนก็ไม่หลับ ไปดูอัน คนอื่นเด้อลองไปเขียนว่า challenge เหยียบสิ่งของ ถ้วย กระมังกระทะช้อน ของที่พวกคุณต้องกินข้าวทุกวันนะคะ แค่ทุเรียนยังดราม่าถ้าเจอปลาหมึกแห้งที่ย่างขายตัว20 บาท จะรู้ว่าเขาเหยียบก่อนเอามาย่าง นี่หรอจริงหรอ เลยหรอ
เขาน่าจะเรียกคุณทางละมั้ง แล้วที่มี
ไปเลยไหม
มันเลยแบบ
เอเชียวะเนี่ย
พี่เม้งเขาไปรถเนี่ย
ก็ประกาศมันดังแข้งล่างดิไม่ดังมานี่ดิ เอาเนี่ย เสือมีโคตร อยู่ตัวนี้อยู่สนามบินนะครับ กำลังสี กำลังเดินทางกลับขอนแก่น คืนนี้ขอนแก่นทักแชทนะครับ แต่ว่าผมไม่ว่างผมจะว่างหลังประมาณ 4-5 ทุ่มเพราะคืนนี้คุยงานเยอะอยู่ น่าจะสนุกงานเยอะอยู่คืนนี้ ขอบคุณสำหรับ FC ด้วยที่เข้าไปโหวตเข้าไปเชียร์ให้ได้รับรางวัล ได้รับรางวัล ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ก็เกิดจากพลัง FC แฟนคลับเมตตาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พร้อมทีมงานค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก
เผื่อเขาให้ขึ้นไปกล่าวจะกล่าวว่าอะไรคะสมมติว่าอ่ะ ตอนนี้กำลังขึ้นไปรับบนเวทีแล้ว หยิบถ้วยแล้ว
ขอขอบคุณอันดับแรกขอขอบคุณรางวัลอันทรงเกียรตินี้นะครับผมที่
รางวัลดาวเมฆลา
รางวัลดาวเมขลาที่มองเห็นถึงความสามารถและก็ความตั้งใจของพวกเราวันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง รางวัล
จากดาวเมฆลา
เมขลา แล้วก็ทีมงานทุกท่านอยู่ผู้อยู่เบื้องหลังและขอบคุณ FC แฟนคลับที่คอยเป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
6ท่านสุดท้ายใช้นามว่าคุณรัชนี คุณรัชนี คุณรัฐพล คุณรัฐพล คุณนิวัฒน์คุณนิวัฒน์ คุณพยารดาคุณพยารดาคุณชัยธวัฒน์คุณชัยธวัฒน์และคุณทิติวุฒิคุณทิติวุฒิ
วายมีค่ะ
ว่าตัว
6ท่านสุดท้ายเดินทางเครื่องบิน FD 3258 FD 3258 กรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่โดยด่วน
เข้ารอบค่ะ 6 คนสุดท้ายค่ะ
เกียร์เป็นผสมกันเนาะที่เนาะตัวเกียร์เนาะ
ประตูทางออกหมายเลข83นะประตูทางออกหมายเลข83เกตปิดภายใน1 นาทีขอบคุณครับ
เมื่อทุ่ม
ไหม
แล้วหมดเร็ว
15
มันไปก่อนอยู่ให้บอกว่าอะไรแล้วมา มันจะเหยียบก่อนบอ เหยียบอีหลี
ตอนนี้เขารอดบ่ได้หายสู่เครื่องบินได้ดิ แพงซื่อๆ ผ้าห่มกับบ่มีแลตาซอยกับบ่มี
รถทัวร์มันนี่
รถทัวร์มีหอผ้าห่มมีหอแลตาซอย
800ปี
มีหอขนมมีหอข้าว ปลูกข้าวสุวสันให้มากินมาสั่น
แอร์เย็นด้วยนะ
มีหอเอียงก่อนระบบนวดระบบกดตีดอันนั้นอันนี้คุณ แอปเปิลชาร์ เอาขึ้นไปได้หรือเปล่า
ได้อยู่หรอ เอาขึ้นได้ไหมนี่
เอามาก่อน เอามาโหลด
เอาไม่สแกนเหรอ 3เอาสแกนน้ำให้ยังสนะ ถ้าไม่เอาเนี่ยคือได้ปะ ตามี ไปเข้าไหม
เอา ขอให้ไป ตรวจหน้าเองนี่ โอ้ โอ้ย
แต่ลืมแล้วโล เราไปแม่อยู่เนี่ย
อันนี้นี่
เราต้องเปิดตัวป่ะนี่
ไป สวัสดีครับ
ตอนนี้คือเขาปิดเกียรติแล้วเขารอเรา เพราะเราคา ไฟอยู่
ไม่เขาบอกว่าทุ่ม15ไง
ใช่ก็นั่นไงหน้าจอก็บอกอยู่ หลอกลวงเราไหมเนี่ย ถ้าเราตกเครื่องเนี่ยเราตกเครื่องเกิดจากที่เขาสื่อสารเราไม่ตรงนะ
อะไรอย่างนั้นไงเราก็มานั่งรอรอรอ จน อีจอตรงที่เราดูมันก็บอกว่าทุ่ม15นะครับทุ่มของเราอาจจะว่า
แอ
ก็ได้สแกนหน้าเขาก็ได้เสียใจ
แม่ปกติ
ทำมาทำไมนะ
เขาไปเลยแม่
ก็ใช่ไง
ก็อันนี้มันตรวจเราไง
เอาล่าเอาอะไรสุด
มองกล้องมองกล้อง
ไหน ออร่ามาก ออร่าดีมาก
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบครับสายการบินเอเชียเที่ยวบินที่ FD 3258 FD 3258ซึ่งจะออกเดินทางไปยังขอนแก่นขอเรียนเชิญผู้โดยสารสองท่านสุดท้ายที่ใช้นามว่าคุณรัชนีคุณรัชนีคุณนิวัฒน์คุณนิวัฒน์
นางช้อปปิ้งอยู่หรือเปล่า
เดินทางเที่ยวบินที่ FD 3258กรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่โดยด่วนณประตูทางออกหมายเลข 83 ณประตูทางออกหมายเลข 83 ขอบคุณครับ
เกือบตกเครื่อง งอยทุเรียนเป็นเหตุสังเกตได้ จริง งอยทุเรียนเป็นเหตุ
ใช่ครับ
มันไม่คาวหรอมันไม่ใส่
ไม่ แซ่บ
โปรดทราบ ขอเชิญคุณรัชนี และคุณนิวัฒน์ คุณรัชนี และคุณนิวัฒน์ ผู้โดยสารบนสายการบินไทยแอร์เอเชีย เที่ยวบินที่ FD3258 FD3258 ซึ่งจะเดินทางไปขอนแก่น โปรดขึ้นเครื่อง ณ ประตูทางออกหมายเลข 83 ด่วน ขอบคุณค่ะ
ไปขอนแก่นนะครับ กลับขอนแก่น รอรถมารับอยู่ วันหน้าจะงอย บนหอยเม่น
ตามปลากระเป้าไหม
ปลาปลากระเป้าเสียบคา
ทำร้ายสัตว์อีกแล้ว
ไปฝากเขาอยู่ไหมเนี่ย ไปบ้าน
คิดถึง
มันเสียบไหม เมื่อก่อนนี้มันเนี่ยสีเอาทิชชู่เปียกด้วย นี่บัว
อยู่ในนี้ที่มันขยะอยู่เลย
อันเด้ไม่บานอันเด้ก็บอกไม่บานอันเดียว เขาฝากทิมอยู่ เห็นว่าลบคลิปไปแล้ว ลบคลิปไปไหน
ฮะ
มีลบคลิปหรอ
ลบคลิปอะไร
คลิปอะไรลบไปแล้ว
ใครลบคลิป
คลิปเบื้องหลังมันไม่มีคนลบหรอ
ฮะ
เบื้องหลังเหรอเบื้องหลังทุเรียน ลบหรอ ไม่ต้องลบทำไม
อยู่ใน
ไม่บอก
เออล้านคนดูเป็นล้านนะ
ร้านเหรอ
ล้าน
ร้านอย่าง
ล้าน ล้านตั้งแต่ล้านหนึ่ง
เขาบอกเขาหมายถึงว่า ได้เหรอ
ได้นี่ไง
เขาบอกให้ดูหรือเปล่าหมายถึงว่า
เขาหมายถึงเขาบอก FC บอกให้ลบหรือเปล่า
รู้ทำไม
มือก็ลืม
ไม่ลบ ไปไม่เจอเลยปะนะเสียดายจริงๆ วันนี้ต้องแบบฝากความคิดถึงไปถึง FC เนาะ FC ที่แบบว่ามารอที่อนุสาวรีย์ เห็นใจเลยว่าแบบ เนื่องด้วยเวลามันปรับเปลี่ยนกระทันหันเราก็เข้าใจทางผู้จัดสคริปต์อยู่แล้วก็ผู้จัดงานอยู่ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเนาะ อ๋อคลิปนาริตะ มันมีคนโพสต์ว่านาริตะมีคลิปนาริตะออกมาแล้วแบบเหมือนไม่ระวัง
เอาหรออ๋อ
เป็นใช่ไหม
ไม่ได้ดูแต่มีคน
โพสต์เป็นข้อความเอาเข้าใจแล้ว เขาพูดคนละเรื่องเขาบอกกันเรื่องเราคลิปนะ คลิปนาริตะใช่ไหมอันนี้ผมไม่รู้นะอันนี้คือพูดจริงว่าไม่รู้ว่าคลิปที่เขาเกิดขึ้นมาน่ะคืออะไรแต่ว่า ทุกครั้งที่ผมถ่ายคลิปลูกเนี่ย จะระวังที่สุดเรื่องตีนซินเรื่องหางกระโปรงเสียมือปิดตลอดเลย
ไม่
ผมไม่เคยหลุดเลยนะก็เก่ง
แต่ถ้าใครเห็นก็ไม่ต้องแชร์หรือไม่ต้องตัดมาลง ดีกว่า
คลิปในตาไม่เรียบร้อย ก็ ไม่รู้ครับเพราะผมไม่ได้เห็นนะครับ เห็นแต่ข้อความ FC ว่า ถ่ายคลิปไม่ระวังกางเกงในออกอันนั้นแลบลิ้นกกนอันนั้นอันนี้อันนั้น ก็เลยงงว่า มันคืออะไรผมไม่รู้อะ แต่ถ้าเกิดลบแล้วก็ดีดีครับแต่อย่าพลาดบ่อยนะ เพราะมันเป็นลูกชั้นนะทำดีๆ ทำดีๆอะไรก็ขอทำดีๆนะครับ เมื่อนาน นานไปแล้วช่วงหนึ่งแล้วก็ เกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่อนข้างหลายครั้งอยู่ เพราะว่ามันมีคนถ่ายคลิป เกินขอบเขต ของคำว่าความระวัง ก็15จริงนะเพราะรอเราเลย15จะ15แล้ว ซุ่มเครื่องอะไรว่าเขาซาเนาะเขาไปสุดท้ายไหม
อะไรสิหนาปวดใจ
หน้าบูจะเข้าบันนี้
หนาปวดใจ
หมุนขึ้น
เดี๋ยวเจอวอนอบูดเรื่อง ก็บอก
ไม่เขาถ้าประกาศแล้วถ้ามาเร็วมันอาจจะได้แบบ
จริงๆผมไม่รู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้น อันนี้พูดไปแล้วใครจะดราม่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าเราพูดความจริงว่า ทำดีๆทำดีๆตั้งใจทำ ไม่ใช่สักทำไปทำไปหาแต่เงินไปอย่างเดียว เวลาถ่ายคลิปหาแต่เงิน เพื่อความระมัดระวังอย่าง ลูกฉันนั่งคนจะไปทัวร์อะไรเด้ออะไรก็ได้ มันหลายครั้งแล้วแต่อันนี้บ่รู้ว่าเป็นคลิปอย่างแต่ว่าถ้าเป็นแบบพวกเอา อันนี้ดูอันนู้นก่อนลงตรวจสอบไหม ฉันถามว่าการถ่ายคลิปของแต่ละคนเนี่ยมันต้องตรวจสอบไหมเลือกสักแต่ถ่าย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 ลงไปเอายอดวิวลงเอาเงินเหรียญเฟซบุ๊กจากพี่มาร์คซักเบิร์ก เอารายได้แต่ไม่เอาใจใส่เลยว่า คนคนหนึ่งเนี่ยการที่จะถ่ายคลิปคนอื่นลงเนี่ย เราจะต้องนั่งดูว่าเนี่ยลงไปแล้วมันมีอะไรมันต้องรีดูสิหรือตอนที่คุณถ่ายคุณก็ไม่เห็นแล้วมันออก มันแปลว่าเรื่องมันบ่งบอกถึงความเอาใจใส่ และความละเอียด อันนี้เหมือนแต่คนถ่ายนะไม่รู้ว่าใครถ่ายนะอันนี้ไม่รู้ว่าใครถ่ายว่าถ้าเกิดมันมีอย่างนี้จริงๆมันบ่งบอกว่าอดิชั่นผมอ่ะ <coughs> ผมถ่ายคลิปผู้อื่นไปลง แล้วแบบกางเกงในเขาออกเนี่ยก็ต้องรู้ว่าถ้าลงไปแล้วมันจะเป็นดีหรือไม่ดีใช่ไหมหรือไม่รู้เพราะว่าไม่ได้สังเกตเพราะว่าไม่ได้เอาใจใส่เลย หรือเป็นตอนไม่ว่าจะเป็นตอนไลฟ์สดไลฟ์อะไรก็ ต้องระมัดระวัง ยิ่งไลฟ์สดยิ่งต้อง save ฉันเดี๋ยวฉันดูเองเถอะไปล่างเลย
ก็ไม่ได้อยู่บ้านอยู่
เอาแล้วตู้เหรอ เฉพาะกิจเหรอ ทำนี่อะไร
แล้ว สรุปกระเป๋า แชร์ไว้
ไม่ใช่เราใช่ไหม
พา สรุป
เราไปดูมาเข้าไลฟ์สด
เราเอากระเป๋าขึ้นเลยไหมถ้าเกิด
แล้วแคปรูปมาเป็นภาพนิ่งอ๋อ
เราเอากระเป๋าขึ้นเลยไหมถ้ามันขึ้นไม่ได้เดี๋ยวเขาจะหาที่เก็บให้เราเอง เพราะว่าเอาไปโหลดไม่ถึงทรายอีกเลย
เออ แมน คลิปทุเรียนจะ10 ล้านวิวแล้วจ้าปังปัง คลิปทุเรียนคือคลิปที่ถ่ายแล้วมีการไตร่ตรองมีการพิจารณาแล้วว่าถ่ายได้มีการเป็นการเตรียมกันขึ้นมาแต่อะไรที่มันไม่ได้เตรียมมันต้องระมัดระวัง ยิ่งมันเคยเกิดขึ้นแล้วอย่าให้มันเกิดขึ้นอีกสิทุกคนถูกไหม
ไอ้แบบดำดำ ขึ้นเดือนเลย
ได้คลิปด้วยได้กินด้วยนะ
บอกแล้วกินแล้ว
ได้เงินด้วย
ได้เงิน
ได้เงินค่าทุเรียนคืนแล้วค่ะ
ได้เงินค่าทุเรียนคืนแล้วด้วย
สวนหนึ่งค่ะ
อันนี้
ค่ายอดวิวทุเรียนสวนหนึ่ง
เคโฮจิมินห์96
ถ้าบอสบิ๊กเวลาไลฟ์สดกับลูกจะ save ลูกมาก อันนี้ไม่รู้ตัวเองดีแค่ไหนนะแต่ว่าให้ FC ตัดสินใจแล้วพิจารณากันเองบอกล้าบอกว่าเจ้าของไลฟ์สดแล้วเลิศเพราะวันหนึ่งภาพมันก็อาจจะพลาดได้แต่ว่าถ้ามันเคยเกิดขึ้นแล้วเราต้องระมัดระวังจริงๆสิ่งเหล่านี้ โอเคนะครับพี่น้องขออนุญาตขึ้นเครื่องบินก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับผมเราเจอกันขอนแก่นนะครับจุ๊บจุ๊บ
ไม่ เปิด